สวัสดีครับ ผมเหรียญพุทธิศักดิ์ Product Development จากบริษัท LIFLUF แอปพลิเคชัน Fulfillment ที่รวบรวมบริการเก็บแพ็คส่งทุกอย่างไว้ในแอปแอปเดียวครับ เมื่อก่อนครับ ถ้าเรานึกถึงคลังสินค้า Fulfillment เราคงนึกถึงคลังสินค้าขนาดใหญ่ มีชั้นวางของเยอะ มี shelf เยอะ มีอัตราการแพ็คต่อวันสูง แต่ในปัจจุบันครับผมแอปพลิเคชัน LIFLUF ของเราย่อทุกอย่างครับผม ไม่ว่าจะเป็นบริการเก็บแพ็คส่ง เราก็สามารถจัดการทุกอย่างได้ภายในแอปแอปเดียวครับผม แอปพลิเคชัน LIFLUF ครับผมประกอบด้วยกัน สอง ฟังก์ชันหลักๆ ครับผม ฟังก์ชันแรกคือ ดับเบิลยู เอ็ม เอส หรือ Warehouse Management System ก็คือระบบจัดการคลังสินค้า และอีกอันหนึ่งก็คือ Order Management System หรือ โอ เอ็ม เอส นั่นเองครับ คือทางฝั่งพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ สามารถจัดการคำสั่งซื้อมายังทางฝั่งคลังสินค้า เพื่อให้ทางคลังสินค้าได้แพ็คของส่งตามที่ออเดอร์กำหนดได้ครับ ตอนนี้ครับแอปพลิเคชัน LIFLUF ของเราได้เปิดขนส่งทั้งหมด สี่ เจ้าใหญ่ครับผม ได้แก่ Flash Kerry Ninja แล้วก็ไปรษณีย์ครับ ซึ่งขนส่งเหล่านี้ครับสามารถกดเรียกรถผ่านทางแอปพลิเคชัน LIFLUF ได้เลยครับ ซึ่งถือว่าสะดวกต่อการใช้งานมากเลยครับ ถ้าถามว่าแอปพลิเคชัน LIFLUF เหมาะกับใคร ต้องบอกเลยครับแอปพลิเคชัน LIFLUF เหมาะสำหรับทุกธุรกิจเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เปิดมานานแล้ว หรือว่าเพิ่งเปิด หรือกำลังคิดอยากจะทำธุรกิจ Fulfillment ก็สามารถใช้แอปพลิเคชัน LIFLUF ได้ครับผม และธุรกิจที่เหมาะกับสำหรับแอปพลิเคชัน LIFLUF มากนะครับผมก็ได้แก่ร้านรับฝากพัสดุครับ ที่แอปพลิเคชัน LIFLUF ของเราจะช่วยเข้าไปเติมเต็ม ไปเพิ่มยอดขาย ไปเพิ่มยอดการส่งพัสดุในร้านของคุณให้มากยิ่งขึ้นครับผม โดยแอปพลิเคชัน LIFLUF ของเราครับผมจะช่วยเข้าไปเพิ่มอัตรายอดการส่งพัสดุครับผม โดยวิธีคือรับฝากสินค้าจากพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เขามียอด drop off หรือยอดส่งพัสดุอยู่แล้ว เราครับผมนำ LIFLUF เข้าไปเสนอเพื่อรับการแพ็คสินค้าจากเขา ในกรณีที่เขาไม่สามารถเพิ่มจำนวน capacity หรือเพิ่มปริมาณการแพ็คต่อวันได้ครับ เราจะเป็นคนรับหน้าที่เอง โดยให้เขามีหน้าที่ขายคือขายไป ส่วนแอปพลิเคชันของเราครับผม ก็คือว่าเราแค่รับยอดการแพ็คสินค้าและส่งออกออเดอร์สินค้าให้ทันต่อวันเพียงเท่านี้ครับผม ส่วนค่าบริการของเรานะครับผม เริ่มต้นเพียงออเดอร์ละ หนึ่ง บาทครับผม ซึ่งถือว่าถูกสุดในท้องตลาดแล้วครับผม ไม่ว่าคลังสินค้านะครับจะมี ห้าร้อย ออเดอร์ หนึ่งพัน ออเดอร์ หรือ ห้าพัน ออเดอร์ ก็จ่ายเพียงออเดอร์ละ หนึ่ง บาทครับ ถ้า ห้าร้อย ออเดอร์ ก็จ่ายเพียง ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน ออเดอร์ ก็จ่ายเพียง หนึ่งพัน บาทครับ และรายได้ของทางคลังสินค้าหรือรับฝากสินค้านะครับผมที่จะได้รับนะครับผม ก็คือยอดที่เรียกเก็บจากทางพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ได้โดยตรงเลยครับผม ซึ่งยอดเหล่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นค่าบริการเก็บแพ็คส่ง ทางคลังสินค้าครับหรือร้านรับฝากพัสดุสามารถเรียกเก็บได้โดยตรงเลยครับ ซึ่งถือว่าเรามีรายจ่ายน้อยมากๆครับเมื่อเปรียบเทียบกับกำไร รับกำไรเน้นๆ รายจ่ายถูกลง ใช้แอปพลิเคชัน LIFLUF นะครับ เรามาดูเคสตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จกันดีกว่าครับผม เคสคุณอ้นครับ เปิดร้านรับฝากพัสดุอยู่แถววงเวียนใหญ่ครับ เมื่อก่อนครับ คุณอ้นก็ได้รับยอดการส่งพัสดุต่อวันไม่มากนักครับผม อยู่ที่ประมาณไม่เกิน ห้าร้อย ออเดอร์ต่อเดือน คุณอ้นเลยคิดหาวิถีทางว่าจะสามารถนำธุรกิจหรือบริการเสริมอะไร ที่สามารถเข้ามาต่อยอดกับทางธุรกิจเดิมที่เป็นร้านรับฝากพัสดุได้ไหม จนวันหนึ่งครับ คุณอ้นได้มาพบกับแอปพลิเคชัน LIFLUF ของเรา ซึ่งเป็นบริการ Fulfillment ขนาดเล็กที่รวบรวมไว้ภายในแอปแอปเดียว ทำให้คุณอ้นครับผมเริ่มศึกษาวิธีการทำ Fulfillment โดยทางเราครับได้ส่งเซลล์เข้าไปให้คำปรึกษาคำแนะนำการวางแผนให้กับทางคุณอ้นครับผม ในปัจจุบันครับ คุณอ้นได้มีลูกค้ามากถึง สี่ ราย และพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เหล่านั้นครับผมยอดเฉลี่ยแล้วออเดอร์อยู่ที่ ห้าร้อย ออเดอร์ต่อเดือน เมื่อคูณ สี่ รายก็ได้เท่ากับ สองพัน ออเดอร์ และเมื่อรวมกับทางคุณอ้นที่มียอดส่งพัสดุเดิมอยู่ประมาณ ห้าร้อย ออเดอร์ทำให้คุณอ้นครับปัจจุบันมียอดเฉลี่ยส่งพัสดุต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ออเดอร์ต่อเดือนครับ เห็นได้ว่าหลังจากที่คุณอ้นได้รู้จักกับทางแอปพลิเคชัน LIFLUF ของเราทำให้รายได้เพิ่มมากขึ้น ยอดขนส่งพัสดุเพิ่มมากขึ้น และกำไรก็สูงขึ้นตามครับผม อย่าลืมนะครับแอปพลิเคชัน LIFLUF ของเราบริการเก็บแพ็คส่ง Fulfillment ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว สามารถทำกำไรได้งอกงามกับร้านค้าพัสดุของคุณได้ครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่กำลังมองหาคลังคลังสินค้าที่จะใช้ LIFLUF ของเรานะครับผม ตอนนี้ครับแอปพลิเคชัน LIFLUF ของเราสามารถรองรับคำสั่งซื้อผ่านทาง Shopee ได้ครับ โดยสามารถดึงยอดคำสั่งซื้ออัตโนมัติผ่านทาง เอ พี ไอ ของทาง Shopee ได้โดยตรงเลยครับ สะดวกและใช้งานง่ายมากๆเลยครับ ตอนนี้ครับแอปพลิเคชัน LIFLUF ของเราให้ดาวน์โหลดแล้วใน iOS และ Android พิเศษสุดครับสำหรับลูกค้าที่สมัครเข้ามาใหม่ เดือนแรกรับทันที ห้าร้อย เครดิตครับผมในเดือนแรกให้ใช้กันอย่างจุๆไปเลย และเดือนถัดๆไปครับได้เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบ เครดิตในทุกๆเดือนครับผม สุดท้ายนี้ครับผมอยากฝากถึงคลังสินค้าหรือร้านค้าพัสดุที่กำลังมองหาธุรกิจเสริม ให้ LIFLUF ของเราเข้าไปช่วยในธุรกิจของท่าน รายได้เพิ่มขึ้น รายจ่ายน้อยลง ขอบคุณครับ